โอกาสสำหรับคนมีไฟ รักการคิดสร้างสรรค์ และอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำงานมาถึงแล้ว หากคุณชอบทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และอยากสร้างผลงานที่โดดเด่น เรากำลังตามหาคุณอยู่ ช่างภาพ Photographer สอง ตำแหน่งสำหรับสาย Snap เก็บโมเมนต์สวยๆในโรงเรียน ช่างวิดีโอ Videographer สอง ตำแหน่งสำหรับสายเล่าเรื่องผ่านเลนส์และใช้มุมกล้องเทพๆ ออกแบบกราฟิก Graphic Designer สอง ตำแหน่งสำหรับสาย art ทำโปสเตอร์ตกแต่งภาพ คุม Mood and Tone ตัดต่อวิดีโอ Video Editor หนึ่ง ตำแหน่งสำหรับสายปั้นวิดีโอ ใส่เอฟเฟกต์ตัดต่อให้ปัง กำหนดการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกราคม วิธีการรับสมัคร สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง ติดต่อที่ห้องโสต หรือลิงก์ Google Form สิ่งที่จะได้รับ หนึ่ง ประสบการณ์การใช้อุปกรณ์ระดับมืออาชีพ สอง เกียรติบัตรเพื่อใช้สะสมใน portfolio สาม มิตรภาพจากพี่น้องทีมโสต และทักษะการทำงานเป็นทีม สี่ โอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานในกิจกรรมสำคัญของโรงเรียน เพราะทุกความทรงจำในรั้วกาญจนา มีเราเป็นผู้บันทึก